ใช่ไหม พี่จะหมูอ่ะ
ฮะ
พี่จะหมูเลย นะ ไม่อะ
มา มา สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ พาน้องหมาไปทำหมันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ไม่เคยไลฟ์สดนะครับ ครั้งแรกนะครับที่ผมไลฟ์สด ก็เมื่อเช้านี้ฝนตกนะครับ ไม่สามารถพาน้องหมาไปได้นะครับ ก็วันนี้ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ขาวนี่สลบอยู่นะครับ แล้วก็น้องดำนี่กำลังทำอยู่ในครัว ในห้องนะครับ กำลังทำหมันนะครับ ก็ไลฟ์สดครั้งแรกนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 10 จะเที่ยงแล้วครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้คนเดินทางว่าเดี๋ยวเมื่อไหร่จะมาสวนผึ้ง เดี๋ยวผมไปนะครับ เดี๋ยวผมไปเที่ยวหานะครับ ก็ขอบคุณนะครับ 93 คนนะครับ ที่ดูนะครับ ปกติผมจะไลฟ์สดนะครับ แต่ว่าที่บนดอยนี่ไม่ค่อยมีคลื่นนะครับ ก็เลยไม่สามารถไลฟ์สดได้ครับ ครับผม เดี๋ยว เมื่อเช้านี้ฝนตกหนักมากนะครับ ผมก็เลยกว่าจะลงมาถึงที่จอมทองนี่ก็เที่ยงเลยนะครับ ตอนเช้าๆ นี่ฝนตกนะครับเพื่อนครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมว่าเดี๋ยวผมลองทดสอบดูนะครับ ไลฟ์สดดู เพราะว่าผมไม่เคยไลฟ์สดมาก่อนนะครับ ผมมากับพี่เขยนะครับ วันนี้ก็มาสองคนนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยครับ ตอนนี้ขาวนี่หลับแล้วครับ เพราะว่าใส่ยานะครับ ผมใส่ยาให้เขา ส่วนดำนี่ก็กำลังทำหมันครับ ก็ช่วงนี้รู้สึกว่า น้องหมาผมนะครับหนีเที่ยวบ่อยมากนะครับ ผมก็เลยเป็นห่วงนะครับ ก็เลยมาทำหมันครับ เจอที่หมู่บ้าน ซึ่งห่างไกลมากนะครับ ผมไม่สามารถตามได้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าน้องจะเป็นอันตรายไหม เพราะว่าผมทำครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะถามหมอดูนะครับว่าหลังจากทำหมันเสร็จแล้วเป็นอันตรายไหมครับ เดี๋ยวพี่หนุ่มครับ เดี๋ยวผมไปหานะครับ ที่สวนผึ้งนะครับ น่าจะเดือนนี้นะครับ ปลายๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะไปเที่ยวนะครับ ขอบคุณครับ อาจารย์บุญยืนนะครับ ก็ถ้าไม่ตายดีมากนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าทำหมันยังไงนะ ทุกวันนี้ผมไม่เคยเจอน้องหมาผมนะ ถ้าผมนอนน้องหมาก็จะหายตัวไปตลอดนะครับ ไปเจออีกทีหนึ่งที่หมู่บ้านอื่นนะครับ ก็เลยผมเป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงแล้ว กลัวว่าจะเป็นอันตรายนะครับ ไปที่อื่น ก็เลยไปทำหมันดีกว่านะครับ ที่จริงเนี่ยผมจะไปตั้งแต่เช้าแล้วครับ ที่บนดอยนี่ฝนตกหนักมากนะครับ แล้วก็มีหมอกด้วยครับ เมื่อเช้านะครับ ใช่ครับ มันติดสัดนะครับ มันไปทุกที่นะครับ ไปไกลมากนะครับ ประมาณ 4 กิโลนะครับ น้องดำหายตัวไป ผมไปตามนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมที่ผมไลฟ์สดวันนี้นะครับ ก็ไม่เคยไลฟ์สดมาก่อนนะครับ ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ ก็ ฮะ
ห้ามเผยแพร่
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ห้ามเผยแพร่
อ๋อไม่เกินแค่เนาะ
ห้ามถ่ายรูป ห้ามถ่ายรูปที่ห้องแพทย์
เดี๋ยวผมจะรอหมอนะครับว่าจะให้ทำยังไงนะครับ เดี๋ยว ขอไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ